ใต้แป้น STORY NBA นะครับสัปดาห์แรกเนี่ยมีอะไรพูดถึงเยอะเสียเหลือเกินนะครับมาดูประเด็นสำคัญสำคัญดีกว่าตอนนี้วิกเตอร์ Wembanyama นะวันนี้แข่งเกมที่3ไปเรียบร้อยแล้วเขาพาสเปอร์ชนะ 3-0 ทีมเนี่ยไม่ชนะ 3-0 เนี่ยมาเป็น10 ปีแล้วนะแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ฟอร์มดีมากๆผลงานส่วนตัวของวิกเตอร์ Wembanyama เนี่ยมี33คะแนน6บล็อก 11.7 rebound และก็ assist อยู่ 2.3 ครั้ง 3 แต้มเนี่ยยิงอยู่ 36% ฟอร์มเนี่ยปีศาจมากๆเรียกว่าช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวไปเก็บตัวซ้อมมาเนี่ยถือว่าเป็นผลนะแล้วก็การบล็อกของเจ้าตัวเนี่ยตอนนี้บล็อกไปแล้วทั้งหมด18 ครั้ง 18 ครั้งเฉลี่ยเกมละ 6 ครั้ง โคตรจะเวอร์ซึ่งการบล็อกของวิกเตอร์ Wembanyama เนี่ยเขาเนี่ยบล็อกมากกว่า 24 ทีมใน NBA นะทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มีพิสตันเนี่ยบล็อกอยู่ 26 สเปอร์บล็อก 24 เมมฟิส 20 บอสตันคลิปเปอร์ 19 คิง 18 Wembanyama บล็อกอยู่ 18 มากกว่า NBA หลายต่อหลายทีมสถิติของเขาเนี่ยปีศาจมากๆรวมถึง3เกมที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวทำเกิน100คะแนนไปเรียบร้อยแล้วและก็ตัวเขาเองเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่สุดยอดเขามองว่าในปีนี้33 แต้มโดยเฉลี่ยเยอะมากและ3แต้มยิงอยู่ 36% และเลือกจังหวะการเล่นได้ดีปีนี้วิกเตอร์ Wembanyama อันตรายมากๆทีมเนี่ยบอกว่าตอนนี้ทีมเนี่ยชนะมา3เกมติดเนอะทุกคนรู้บทบาทเคลดอนจอห์นสันบอกว่าทุกคนเนี่ยเสียสละรู้บทบาทจังหวะของทีมเนี่ยกำลังลงล็อกมากๆทุกคนทุ่มเทเพื่อชัยชนะและก็รู้สึกว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่มีอะไรหลายอย่างที่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมาดูกันว่าวิกเตอร์ Wembanyama จะไปได้ไกลขนาดไหนนะและก็อีกหนึ่งคนนะครับที่มีฟอร์มที่โดดเด่นมากๆนั่นคือ giannisantetokounmpo 3 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเขาพา milwaukeebucks ชนะ 2 แพ้ 1 ผลงานเจ้าตัวเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ทำระดับ100คะแนนไปแล้วนะและก็มีประมาณ40 rebound แล้วก็15 assist ซึ่งยานิสเนี่ยสถิติโดยเฉลี่ย36 แต้ม16 rebound 7 assist field goal การยิงอยู่ที่ 68% ฟังไม่ผิดนะ 68% ผู้สื่อข่าวเนี่ยมองว่าโอ้โหยานิสเนี่ยร่างเนี้ย lock in มากๆเป็นร่างแบบเหมือนชาคิลโอนิลเลยแต่ว่าตอนแชกเนี่ยในปี 93-94 เนี่ยเขามี field goal อยู่ 73% แล้วก็ทำอย่างน้อย30 แต้มต่อเกมยานิสอยู่ในระดับแชกในร่างนั้นนะตอนนี้68 กับ 72 ห่างกันแค่ 4% แล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้บอกตอนนี้ โหเราขาดยานิสไม่ได้เลยยานิสเนี่ยคือฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยมันสุดยอดมากๆเขาเป็นหัวใจสำคัญของทีมด็อกลิเวอร์ก็บอกว่าโอ้โหเขาทึ่งกับฟอร์มการเล่นของ giannisantetokounmpo การขึ้นลงเคลื่อนไหวตลอดเวลาช่วยทีมทั้งเกมรุกและก็เกมรับเขาเป็นหัวใจของ Milwaukee Bucks แบบปฏิเสธไม่ได้การเล่นของเขาเนี่ยมันยากมากนะเล่นทั้งบุกเล่นทั้งรับแล้วตัวเขาเนี่ยก็ใช้พละกำลังเยอะแต่ก็ยังขับเคลื่อนทีมไปในทิศทางที่ดีมากตอนนี้ยานิสเนี่ยสุดยอดมากเป็นหัวใจของบัคที่แบบขาดไม่ได้เลยนะครับคนต่อมาที่น่าสนใจเนี่ยนั่นคือ Jonathan Kuminga นะ Jonathan Kuminga เนี่ยมีดราม่ามาตลอดช่วงปิดฤดูกาลนะสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวได้สัญญาเนอะซึ่งตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ดีมากเขามี 15.7 แต้ม 7.3 rebound แล้วก็ 4 assist เพื่อนร่วมทีมได้บอกว่าตอนนี้ Jonathan Kuminga เล่นได้ดีซึ่งสเตปเนี่ยก็บอกว่าเขาเห็นแล้วว่า Jonathan Kuminga เนี่ยตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาใน training camp เด็กคนนี้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นจับจังหวะการเล่นได้ดีขึ้นและก็สตีฟเคอร์ได้บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มองว่าตัว Jonathan Kuminga เนี่ยเรียนรู้การเล่นได้ดีขึ้นเข้าใจจังหวะเกมได้ดีขึ้นตอนนี้เขาเป็นส่วนเสริมเติมแต่งกับรุ่นพี่ที่ดีมากและก็เหล่ารุ่นพี่เนี่ยก็เชื่อมั่นว่าเด็กคนนี้น่าจะอยู่ในฟอร์มที่ดีและมันมีเกมที่เจ้าตัวเนี่ยโดนไล่ออกจากสนามแล้วก็โดนปรับไปนะแต่สตีฟเคอร์บอกว่าเขาค่อนข้างจะชอบอะไรแบบนี้ชอบไฟในตัวชอบการต่อสู้ของ Jonathan Kuminga และก็รู้สึกว่าตอนนี้ การอ่านเกมของเขาเนี่ยและการจุดกระแสไฟให้เกมโจนาธานคูมิงกาทำเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้ดีขึ้นเขาภูมิใจในเด็กคนนี้และวิธีการที่เด็กคนนี้เลือกเล่นเขาบอกว่าตอนนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าโจนาธานคูมิงกาเนี่ยจะทำบทบาทนี้ได้ดีขนาดไหนสถานการณ์อื่นๆในสัปดาห์นี้นะครับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เนี่ย 3-0 แล้วนะครับแม้ว่า2เกมแรกเนี่ยจะชนะด้วยการต่อเวลานะแล้วก็เกม3เนี่ยก็เก็บไปถือว่าเปิดฤดูกาลได้สวยนะแล้วก็อย่าลืมนะว่าตอนนี้ OKC เนี่ยไม่มีเจเรนวิลเลียมแต่ยังชนะได้ดีสื่อเนี่ยคาดการณ์ว่าปีนี้มีโอกาสชนะระดับ70เกมเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูว่าแชมป์เก่าเนี่ยจะรักษาฟอร์มเก่งแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่ทีมต่อมาที่น่าสนใจเนี่ยนั่นคือ Orlando Magic Orlando Magic เนี่ยชนะ1แพ้2เขามองว่าเหล่าผู้เล่นมาใหม่เนี่ยยังเคลื่อนไหวเกมยัง lock in ยังจูนกับทีมได้ไม่ดีมากนักยังขาดขาดเกินเกินเกมรุกของ Magic ยังดูอึดอัด ยังต้องใช้การปรับจูนทีมเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะแล้วก็ทีมอีกทีมนึงเนี่ยที่เหนือความคาดหมายคือสเปอร์นะตอนนี้สเปอร์เนี่ยชนะมาแล้ว3เกมรวดและฟอร์มการเล่นดีมากอย่าลืมว่าตอนนี้เป็นเวมบี้แบกนะดีอารอนฟ็อกเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เลยถ้ามีฟ็อกกลับมาเนี่ยทีมเนี่ยน่าจะดีขึ้นมาอีกแล้วก็เวมบี้เนี่ยผลงานปีศาจมาก33แต้ม 13.7 rebound 6บล็อกมันโหดเกินไปนะครับทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือบอสตันเซลติก ตอนนี้เซลติกเนี่ยโอ้โห ลดระดับลงอย่างน่าใจหายนะเรารู้แหละว่าไม่มีเททัมแต่ไม่คิดว่าจะเละเทะเหลวเป๋วขนาดนี้ปัญหาของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่แค่การขาดเททัมการปล่อยผู้เล่น big man ออกไปเราวิเคราะห์กันแล้วตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลตอนนี้ผู้เล่น big man เนี่ยมันเป็นเกรด B เนอะปัญหาของพวกเขาคือเกม rebound เกมรับทำได้ไม่ดีเลยอยู่ค่อนท้ายของ NBA อันเนี้ยคือปัญหาที่โจมาซูล่าต้องเร่งแก้ไขถ้า rebound เกมรับยังแย่อีกตอนนี้ 0-3 บางทีปีนี้บอสตันจะเป็นทีมแทงเอานะครับทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือฟิลาเดลเฟีย 76er ตอนนี้ Sixer นะก่อนหน้านี้มันชนะ2เกมวันนี้กดไปอีก1เกมเป็นชนะ 3-0 เปิดฤดูกาลให้สวยมากสวยที่สุดในรอบหลายปีปัญหาคือตอนนี้จอร์จเนี่ยยังไม่ได้ลงเล่นแล้วก็เอมบีดเนี่ยยังเล่นแบบจำกัดเวลาเจ้าตัวร่างกายยังไม่สมบูรณ์ทีมเนี่ยให้เล่นประมาณ20นาทีนิดๆแต่ผลงานกับสนิมเนี่ยเริ่มจะเคาะได้ดีจุดน่าสนใจคือ rookie อย่าง VJ Edgecombe rookie ที่ draft มา กลายเป็นว่าเหมือนมาม่าแกะซองใส่น้ำร้อนแล้วใช้ได้เลยเขามี 24.5 แต้ม 6.5 rebound 5.5 assist ตอนนี้กราฟขาขึ้นมากๆว่า VJ Edgecombe อาจจะเบียด Rookie of the Year กับ Cooper Flagg ได้อย่างน่าสนใจนะทีมสุดท้ายเนี่ยนั่นคือ Rockets เนี่ยเสือกระดาษมองว่าเป็นทีมเต็งแชมป์นะแต่ว่าพอเสียเฟรดแวนวีทไปตอนนี้ทีมเนี่ยยังขาดขาดเกินเกินแต้มเนี่ยไปอยู่ที่เซนกุลกับ KD ซะเยอะทีมยังไม่ค่อยลื่นไหลเขามองว่าเปิดฤดูกาลเนี่ยก็เจอของแข็งนะแพ้ไปก่อน2เกมมาดูกันว่าล็อกเก็ตจะกลับสู่ล็อกยังไงเอาล่ะนี่คือภาพรวมของสัปดาห์แรกเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีเรื่องอะไรที่น่าคุยคอมเมนต์บอกกันนะจ๊ะ